จิรัฏฐ์โทษหนักแน่โดนคดีอาญาส่อคุกอ่วมสองกระทงผบนรดนะได้ย้ำในช่วงท้ายของการแถลงข่าวนะถึงประเด็นของใบสดสี่สามนะซึ่งเป็นเรื่องที่สังคมสนใจแล้วก็อยากทราบจึงออกมาชี้แจงรายละเอียดนะแล้วก็ยืนยันว่ากองทัพบกเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจในกรณีนี้เพียงแต่ว่าอยู่ในระหว่างของการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษซึ่งถ้าเราดูว่ามีโทษอาญาในกรณีที่มีการทำเอกสารปลอมขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเอกสารสิทธิ์หรือว่าเป็นเอกสารของทางราชการก็จะมีความผิดปอาญามาตราสองหกห้านะจำคุกแต่หกเดือนถึงห้าปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ ซึ่งนักข่าวนะก็ได้ถามคุณจิรัฏฐ์นะบอกว่ากังวลหรือไม่ว่าอาจจะหลุดสสได้นะซึ่งนายจิรัฏฐ์ก็กล่าวว่าไม่กังวลเพราะตนเนี่ยได้รับจากเจ้าหน้าที่ราชการทหารนะคะถ้าบอกว่าปลอมเนี่ยห้าคนที่เขาเซ็นรับรองความถูกต้องเนี่ยเขาปลอมเอกสารมาให้ตนหรือไม่นะเมื่อย้ำว่าเป็นประเด็นใหม่ให้เอาผิดเจ้าหน้าที่หรือไม่เนี่ยที่รับรองเอกสารให้ไม่ครบองค์ประกอบนะซึ่งเขาก็บอกว่าจะขอเรียกร้องว่าอย่าเบี่ยงประเด็นต่อให้ไม่มีตนเนี่ยข้อเท็จจริงที่ตนเรียกร้องเนี่ยก็ยังอยู่ค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้นะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงกรณีใบสดสี่สามนะคะโดยพลโททวีภูลริมสาครนะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกล่าวว่าต้องการชี้แจงลำดับขั้นตอนนะคะการที่ได้มาซึ่งใบสดสี่สามที่ถูกต้องนะซึ่งก็จะมีสองรูปแบบนะก็คือผู้ที่ผ่านกระบวนการการตรวจเลือกนะมาจับใบดำใบแดงก็จะต้องมีประธานแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยมีการลงลายเซ็นทั้งหมดนะแล้วก็จะได้รับเอกสารวันตรวจเลือกจากมือประธานเท่านั้นนะคะส่วนอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือผู้ที่ผ่อนผันนะคะก็จะได้ใบสดสี่สามเหมือนกันนะคะแต่จะมีช่องที่เขียนว่าผ่อนผันซึ่งเงื่อนไขสำคัญเนี่ยก็จะต้องได้รับจากมือประธานในวันตรวจเลือกเท่านั้นนะคะถ้าไปได้วันอื่นเนี่ยจะมาบอกว่าวันนั้นไม่มาแล้วก็มาวันหลังมาจับใบดำใบแดงแล้วก็ได้สดสี่สามกลับไปเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่มีโดยกระบวนการนะคะซึ่งก็ยืนยันว่าวิธีการเป็นแบบนี้แล้วก็จะได้รับเพียงสองรูปแบบเท่านั้นนะคะพร้อมนำใบสดสี่สามที่ถูกต้องเนี่ยมาแสดงให้สื่อมวลชนได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะซึ่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนก็ยืนยันว่าได้จัดเก็บหลักฐานนะคะการตรวจเลือกทหารไว้ทั้งหมดนะแยกไปหลายส่วนเพื่อป้องกันการทุจริตนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้หลายทางนะคะซึ่งใบสดสี่สามเนี่ยหัวใจหลักก็มีอยู่สองอย่างนะคะคือคนต้องเซ็นครบคือกรรมการห้าท่านนะคะครบทุกช่องแล้วก็จะต้องได้รับจากมือประธานกรรมการตรวจเลือกในวันนั้นเท่านั้นแล้วก็วันเดียวด้วยนะคะไม่ว่าจะไปรับวันอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่ส่วนที่คนที่เข้ากระบวนการเนี่ยไม่ว่าจะจับฉลากใบดำใบแดงเนี่ยจะต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยนะคะนี่คือหัวใจสำคัญแล้วก็ถ้าเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้เนี่ยก็จะต้องผ่านกระบวนการนี้เท่านั้นนะคะถ้าหากว่าไม่ใช่นะคะแล้วก็ไม่เป็นไปตามที่บอกเนี่ยก็ไม่ใช่เอกสารที่ทางราชการออกให้นะคะผู้บัญชาการก็ย้ำแบบนี้นะคะ ทางด้านของพันเอกพงศฤทธิ์พระวังคณานะผู้อำนวยการกองการสัสดีหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเนี่ยก็ได้ชี้แจงบอกว่าน้องๆที่ได้รับหมายเรียกเนี่ยจะต้องไปเข้ารับการตรวจเลือกนะซึ่งจะกำหนดไว้ในสถานที่ใดวันใดแบบตายตัวไม่สามารถเป็นวันอื่นได้แล้วก็เมื่อมาเข้ารับการตรวจเลือกแล้วเนี่ยหากอยู่ในรายชื่อของผู้ผ่อนผันนะมารายงานตัวเสร็จแล้วก็ถูกแยกไปนะคะแต่ไม่ว่ากรณีใดเนี่ยก็จะต้องได้รับใบรับรองการตรวจเลือกนะหรือว่าใบสดสี่สามนี่แหละจากประธานเท่านั้นนะคะซึ่งปีต่อไปเนี่ยก็จะต้องมาเข้ารับการตรวจเลือกนะคะมาแสดงตนตามวันแล้วก็เวลาที่กำหนดเป็นลักษณะปีต่อปีกรณีอื่นเนี่ยไม่มีนะคะยืนยันนะว่าใครที่อยู่ในระบบนะต้นขั้วเนี่ยเจอหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยชายไทยทุกคนค่ะที่เข้ากระบวนการเนี่ยจะต้องมีต้นขั้วนะคะส่วนต้นขั้วของนายจิรัฏฐ์เนี่ยก็ระบุไว้อย่างไรเนี่ยขออธิบายว่าตนอธิบายไปแล้วว่าขั้นตอนของสดสี่สามมีอะไรที่ถูกต้องลายเซ็นต้องครบลายนิ้วมือต้องพิมพ์นะคะต้องไปดูว่าสิ่งที่มีผู้มาแสดงออกมาเนี่ยว่าสดสี่สามใบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ราชการออกให้หรือไม่เพราะถ้าไม่ครบก็จะไม่ใช่เอกสารที่ทางราชการออกให้นะคะส่วนจะถือว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารหรือไม่นั้นเนี่ยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเนี่ยก็กล่าวว่าเป็นไปตามที่ตนชี้แจงไปนะคะถ้าฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาบอกว่าก็จะทราบว่าของจริงเนี่ยต้องรับนะต้องรับจากมือประธานเท่านั้นนะคะถ้าองค์ประกอบพวกนี้ไม่ครบเนี่ยก็จะไม่ใช่ของจริงนะคะซึ่งขณะที่กองทัพบกเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะแล้วก็จะแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะคะอยู่ในขั้นตอนซึ่งก็เข้าใจว่าใช้เวลาไม่นานอาจจะ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยดำเนินการส่งของการปลอมแปลงเอกสารเนี่ยมีความผิดอย่างไรนั้นเนี่ยผบนรดนะคะเขาก็ได้กล่าวว่าความผิดเนี่ยก็อยู่ที่ว่าศาลจะตัดสินแล้วก็การต่อสู้คดีในชั้นศาลนะก็ยืนยันว่าโทษขนาดไหนเนี่ยก็อยู่ของการพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ย้ำในช่วงท้ายว่าประเด็นใบสดสี่สามเนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมเนี่ยสนใจแล้วก็อยากทราบจึงออกมาชี้แจงรายละเอียดแล้วก็ยืนยันว่ากองทัพบกเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะในกรณีนี้เพียงแต่ว่าอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อไปนะคะทั้งนี้เนี่ยรายงานว่าต้นขั้วสดสี่สามเนี่ยสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้นับสิบปีนะคะแล้วก็กรณีของนายจิรัฏฐ์เนี่ยก็ไม่ได้มาเข้ารับการตรวจเลือกจากใบดำใบแดงด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าเอกสารดังกล่าวเนี่ยยืนยันว่าเป็นเอกสารจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะตนเนี่ยรับมาจากมือเจ้าหน้าที่ในสถานที่ราชการตนก็ไม่รู้ว่ามันจะปลอมอย่างไรนะสมมุติว่าถ้าตนหนีทหารจริงเนี่ยมันก็หมดอายุความไปแล้วจะปลอมแปลงเอกสารเพื่อให้ตัวเองเสี่ยงไปทำไมนะจะกล่าวหาตนว่าปลอมแปลงเอกสารในคดีที่หมดอายุความไปแล้วเนี่ยหรือไม่เนี่ยมันก็ไม่ make sense นะคะแล้วก็เขาบอกว่าเท่าที่ตนอ่านข่าวเนี่ยนรดก็ระบุว่าไม่เจอคนที่ชื่อนวรินทร์ซึ่งเป็นชื่อเก่านะไม่เจอต้นขั้วตนก็คิดว่ามันไม่แปลกแต่ถ้าไม่เจอต้นขั้วของจิรัฏฐ์อันนี้ตนว่าแปลกนะเพราะว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่ทำต้นขั้วหายหรือไม่นะเพราะมีเลขกำกับอยู่มีลายเซ็นรับรองความถูกต้องนะพันเอกพันโทห้าคนเนี่ยซึ่งมันก็ไปตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยใครมาประจำที่เขตนี้ดูลายเซ็นก็รู้แล้วแล้วก็ถ้าบอกว่าเอกสารของผมเนี่ยมันไม่ครบองค์ประกอบก็ต้องไปถามห้าคนที่เขาเซ็นรับรองความถูกต้องสิมาถามอะไรผมนะนายจิรัฏฐ์ก็บอกว่าจะมาตรวจสอบตนเนี่ยตนก็ยินดีอยู่แล้วแต่ไม่ต้องมาเล่นข่าวบิดเบือนให้มันเปลี่ยนประเด็นเรื่องนี้เนี่ยอยู่ดีๆมีคนสงสัยว่าสสหนีทหารแถมเป็นสสฝ่ายค้านด้วยไม่ถึงสองวันก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเป็นฉากๆบริการข้อมูลอย่างดีรวดเร็วมากและคำถามอื่นๆที่ตนถามไปเนี่ยที่สังคมถามเนี่ยตนเป็นผู้แทนเป็นตัวแทนของประชาชนด้วยมีหน้าที่ตรวจสอบถามอะไรไปทำไมไม่ตอบไม่แถลงบ้างนะคะแล้วก็เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าตอนนี้เนี่ยประเด็นกลายเป็นว่าจากหนีทหารเนี่ยกลายเป็นปลอมแปลงเอกสารและนายจิรัฏฐ์ก็บอกว่าอย่างที่ตนบอกไปว่ามันไม่ make sense นะตนเนี่ยจะปลอมแปลงเพื่ออะไรให้ตนเองมีความผิดทำไมอยู่ดีไม่ว่าดีนะในเมื่อคดีเนี่ยมันหมดอายุความไปแล้วนะคะส่วนที่มีการตั้งคำถามว่าไม่ได้ไปจับใบดำใบแดงหรือไม่เนี่ยก็ย้ำนะคะว่ายืนยันว่าตามที่พูดไปหมดแล้วนะว่าใบสตสี่สามเนี่ยมายังไงยืนยันว่าไม่ได้โกหกตนก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นจริงๆแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครเสียหายด้วยส่วนกังวลหรือไม่ว่าอาจจะหลุดตำแหน่งสสนะนายจิรัฏฐ์ก็บอกไม่กังวลเพราะตนเองเนี่ยก็ได้รับใบอันนี้มาจากเจ้าหน้าที่ราชการทหารถ้าบอกว่าปลอมห้าคนเนี่ยที่เขาเซ็นรับรองความถูกต้องเนี่ยเขาปลอมเอกสารมาให้ตนหรือไม่นะคะแล้วก็เมื่อถามว่าจะเป็นประเด็นใหม่ไหมให้เอาผิดเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนายจิรัฏฐ์ก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยตนผิดอะไรแต่ถ้าตนจะเรียกร้องเนี่ยจะขอเรียกร้องว่าอย่าเบี่ยงประเด็นนะต่อให้ไม่มีตนเนี่ยข้อเท็จจริงที่ตนเรียกร้องเนี่ยก็ยังอยู่นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็มีการวิเคราะห์นะคะว่านายจิรัฏฐ์เนี่ยก็อาจจะมีโทษนะโดนแจ้งความสองกระทงได้นะคือหนีทหารกับใช้เอกสารปลอมนะแต่ว่าเรื่องของการหนีทหารนั้นเนี่ยคดีก็น่าจะหมดอายุความไปแล้วตามที่เขาบอกนะซึ่งก็ต้องมีลุ้นนะเรื่องของการใช้เอกสารปลอมนะถ้าผิดจริงเนี่ยก็เจอโทษหนักอยู่เหมือนกันนะแล้วอาจจะทำให้หลุดจากตำแหน่งสสอีกด้วยนะแล้วอาจจะมีโทษถึงสองกระทงด้วยนะคะสำหรับการปลอมแปลงเอกสารนะก็มีความผิดปอาญามาตราสองหกห้านะคะจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะคะแล้วก็ผู้ที่ใช้เอกสารปลอมเนี่ยก็มีความผิดตามปอาญามาตราสองหกแปดนะต้องระวังโทษเช่นเดียวกับผู้ที่ทำเอกสารปลอมตามประเภทของเอกสารที่ใช้ นั้นๆตามมาตราสองหกสี่ สองหกห้า สองหกหกหรือสองหกเจ็ดด้วยเช่นกันค่ะ